นี่คืออุปกรณ์สำหรับการต่อสายยางเข้าตู้เย็นนะครับ ขั้นตอนแรกให้เอาลวดเจาะเข้ากับปลายสายยางนะครับ แล้วก็เกี่ยวเข้าไป ทำเป็นตะขอเอาไว้ดึงนะครับ แบบนี้ครับ
อือฮึ
แล้วก็เอาปลายลวดอีกด้านหนึ่งนะครับ สอดเข้าไปในรูด้านหลังตู้เย็นนะครับ ดันไปจนกว่าจะสุดอะครับ เมื่อสอดสายเข้ามาด้านหลังนะครับ จะเห็นว่ามีลวดโผล่มาตรงช่องนี้นะครับ ด้านในตู้เย็นครับ
แล้วก็ดึงมาเลย
แล้วก็ให้ดึงดึงลวดออกมาให้สุดเลยนะครับ จนกว่าสายยางที่เกี่ยวไว้จะโผล่ออกมานะครับ
มาแล้ว
นี่ครับ พอสายยางโผล่ออกมาก็ทำการตัดหัวตรงที่มันเกี่ยวกับลวดออกนะครับ
กรรไกร หรือกรรไกร
เมื่อดึงสายเสร็จนะครับ ให้เอาสายมาใส่กับแกลลอนน้ำได้เลยครับ แบบนี้ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็นำปลายสายต่อเข้ากับตัวแท่นเครื่องชงชานะครับ แบบนี้ครับ
เด้อ
ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ